สวัสดีครับผมมา วันนี้เราจะมา เผากระดาษเงินกระดาษทองพี่น้อง เป็นได เอาเลยพอเลยนำเลย เออ เราก็จะเผากระดาษเงินกระดาษทองกันได้ปะเนี่ย เป็นได กล่องบักไง <laughs> มาครับมาเฮา มาล้อมวงกัน จังซี่เนี่ยมา เอา เผากันพี่น้อง เผากระดาษเงินกระดาษทอง เดี๋ยวผมใส่ดิ จักหน่อยค่อยใส่น้ำมันนะ เป็นได
บ่ใส่ก็ได้หรอกมันติดกันเนาะ
แล้วยังก็จะใหม่ไม่เรื่อยมาเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจน Channel ก็แล้วไป เอาละใหม่แล้วพี่น้อง ใหม่แล้วนะครับผม ไปหาแนวมาเคลียร์ได้ห้องปะเนี่ย ไปหาแนวมาเคลียร์ได้ปะเนี่ย ไหนอุ่นบ่เนี่ย ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย อยู่หน้าศาลไข่ฟงหมู่นี่ ไปครับผมพอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ